ตอนนี้ระยะทางไม่ขึ้นแล้วครับระยะทางวิ่งคงเหลือกับระยะทางจริงที่จะต้องวิ่งอีก 4.5 กิโลเมตรครับช่วยลุ้นกันไปครับ ในทริปนี้เรากำลังจะออกเดินทางไกลกว่าทุกครั้งที่เคยผ่านมาไกลกว่าเชียงใหม่ไกลกว่าเชียงรายไกลกว่าลาวที่เราเคยไปและที่นั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตครับ สวัสดีชาว EV Review ทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในทริปนี้เราจะออกเดินทางไกลกว่าทริปที่เคยผ่านมาอย่างที่บอกไปในทริปนี้เราจะไปจังหวัดภูเก็ตกันนะครับเราจะไปจังหวัดภูเก็ตไปทำอะไรเราจะไปจัดกิจกรรม Ora Meeting สัญจรที่จังหวัดภูเก็ตก็คือรวบรวมคนในภาคใต้ที่ใช้แบรนด์ Ora มาทำกิจกรรมกันนะครับภูเก็ตเนี่ยห่างจากบ้านเราจังหวัดนนทบุรีประมาณสัก800กว่ากิโลได้ไกลกว่าเชียงใหม่ไกลกว่าเชียงรายไกลกว่าที่เราเคยขับไปเวียงจันทร์ซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ค่อนข้างเป็น challenge แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยเราออกเดินทางจากนนทบุรีประมาณสัก 7:15 ได้ครับแล้วก็เราเลือกใช้เส้นทางกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็มาทางพระราม 2ตอนแรกเรากำลังกังวลที่พระราม 2เนี่ยรถจะค่อนข้างติดนะครับคิดว่าทำทางเนี่ยปรากฏว่าเส้นทางที่รถติดเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นทางที่กาญจนาภิเษกเนี่ยแหละครับเพราะว่ากาญจนาภิเษกเนี่ยทำทางตลอดเลยครับผมติดตั้งแต่บางใหญ่ข้ามมาบางแคไปจนถึงเส้นทางก่อนที่จะเข้าพระราม 2นะครับก็เราใช้เวลาระยะเวลาจากตรงนั้นมาประมาณสัก1ชั่วโมงได้แต่หลังจากนั้นเองนะครับพอเข้าพระราม 2มาแล้วเนี่ยปรากฏว่ารถโล่งครับอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยนะครับก็เลยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ จุดหมายปลายทางแรกที่เรากำลังจะแวะไปนั่นก็คือโลตัสประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวเราคงต้องเดินทางกันแล้วครับในวันนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรและเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในทริปนี้การออกเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีไปสู่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่แล้วก็ในระยะเวลาในการชาร์จทั้งหมดเนี่ยกี่รอบด้วยกันครับเดี๋ยวขอตัวขับก่อนครับผม ไปครับ และตอนนี้เราก็มาถึงโลตัสที่ประจวบกันแล้วนะครับก็คือจุดหมายแรกหลังจากเราออกจากบ้านมาประมาณ 7:10 15 นาทีได้ตอนนี้ก็ใช้เวลาระยะเวลาขับมาประมาณสัก4ชั่วโมงตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง10 นาทีนะครับเราขับเป็นระยะทางประมาณจากบ้านมาถึงที่นี่ก็ประมาณ298กิโล ระยะทางคงเหลือวิ่งได้อยู่ที่ 117 กิโลเมตรนะครับ ความเร็วเฉลี่ยเราเนี่ยเราไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็อัตรากินไฟอยู่ที่ประมาณ 13.7 กิโลเมตร ถือว่าทำเวลาแล้วก็ทำในเรื่องของอัตราการประหยัดได้ระยะทางได้ค่อนข้างดีแล้วกันนะครับ คือเหลืออีกสักประมาณ 117 กิโลเมตรเนี่ยผมว่าจริงๆ วิ่งจริงเนี่ย ภาพรวมเนี่ยเต็มถังชาร์จ 501 กิโลเมตรเนี่ย 100%เนี่ยน่าจะวิ่งได้ประมาณ 380 ถึง 400 กิโลเมตรได้นะครับถือว่าโอเคนะตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ผมใช้รถมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วอยู่ที่ระยะทางประมาณแทบจะเกือบ 11,000 กิโลแล้ว ได้ระยะทางขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปชาร์จรถก่อนแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนนะครับที่โลตัสแห่งนี้แล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อกันครับ โอเค เดี๋ยวชาร์จไฟกันครับ และตอนนี้เราก็ชาร์จไฟเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาชาร์จประมาณนัก 2 ชั่วโมง ค่าไฟสักประมาณ 330 บาท เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ เมื่อกี้เราไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วสบายใจ เมื่อกี้เราชาร์จที่โลตัสประจวบคีรีขันธ์เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่บอกไปเราชาร์จเต็ม 100%ก็คือวิ่งได้ 501 กิโลเมตร ไมล์ขึ้นแบบนั้นนะครับ เราก็หลังจากนั้นเราก็เลยไปแวะที่เมืองสามอ่าวมาเมื่อกี้ก็มีอ่าวน้อย อ่าวมะนาว แล้วก็อ่าวประจวบนะครับ ก็บรรยากาศสวยงามมาก เมื่อกี้เราว่าเราจะขึ้นบินโดรนแต่ว่ามันเป็นเขตห้ามบินโดรนนะครับ เราก็ไม่สามารถขึ้นบินได้ แต่เราก็เก็บภาพบรรยากาศวิดีโอคร่าวๆมา เดี๋ยวเรา insert แทรกให้ดูนะครับ ทีนี้จุดหมายถัดไปของเรานั่นก็คือ GWM สุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราจะนัดเพื่อนทานข้าวเย็นที่สุราษฎร์ธานีอีกสักทีหนึ่งเดี๋ยวเราเอารถไปชาร์จที่ GWM แล้วก็ให้เพื่อนมารับเราไปทานข้าว ทีนี้เนี่ย GWM สุราษฎร์เนี่ยเป้าหมายถัดมาของเราเนี่ยอีกประมาณ 351 กิโลเมตร เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวเราจะวิ่งชาร์จเต็ม 100%เนี่ยเราสามารถวิ่งได้ถึงสุราษฎร์เลยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ถามว่าทำไมต้องไปชาร์จที่ GWM สุราษฎร์เพราะว่า voucher เราเนี่ยเหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ voucher ฟรีหน่อยชาร์จไฟฟรีซะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยครับ ไปที่สุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดสำคัญในการเดินทางเข้าสู่ภาคใต้นั่นก็คือหงส์วัดห้วยลึก ความสำคัญของหงส์วัดห้วยลึกคือยังไงนะครับ ก็คือจะเป็นรูปปั้นหงส์ขนาดใหญ่ที่จะอยู่ริมถนนเลยนะครับ หน้าวัดห้วยลึก จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับเขาเล่ากันว่านะครับ มีตำนานเล่ากันว่าหงส์เนี้ยตอนกลางคืนเนี่ยบางทีก็เดินข้ามถนน หรือบ้างก็ว่าหงส์เนี่ยกินคนเนื่องจากมีเลือดติดปากหงส์เลย เพราะฉะนั้นเขากลัวว่าหงส์เนี้ยจะบินไปที่อื่น หรือจะหนีไปที่อื่นเขาก็เลยมีการล่ามโซ่เอาไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านหงส์ตัวนี้กันด้วยครับ เดี๋ยวดูก็ว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับสำหรับที่วัดห้วยลึกแห่งนี้ครับ ทุกคนครับตอนนี้เราขับรถมาเรียกว่าน่าจะ 12 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้ว เป้าหมายของเราที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับเราต้องการจะไปชาร์จที่ Great Wall สุราษฎร์ธานี ซึ่งอยู่ในตัวเมืองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ระยะทางของเราเนี่ยที่วิ่งได้เนี่ยถ้าเห็นนะครับเราจะเห็นอยู่วิ่งได้สักประมาณ 50 โลแล้วตอนนี้ แล้วก็ส่วน Great Wall เนี่ยจะอยู่อีกสักประมาณ 38 กิโล ตอนนี้ผมกำลังลุ้นมากเลยว่าระยะทางที่วิ่งคงเหลือกับระยะทางจริงเนี่ยมันจะไปถึงกันหรือเปล่า คอยลุ้นกันดูครับว่ามันจะไปถึงหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ถึงยังไงเดี๋ยวเราประเมินหน้างานอีกทีแล้วแถวๆนั้นนะมันจะมีปั๊มชาร์จอยู่แล้วนะครับ เราคงอาจจะแวะชาร์จก่อนสักนิดนึงเพื่อให้ถึง Great Wall แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะไปชาร์จอีกทีที่ Great Wall สุราษฎร์ธานีครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมจะบอกว่าระยะทางวิ่งของเราเหลืออีกได้ประมาณอีก 21 กิโลแล้วก็ ตัว Great Wall Motor เนี่ยห่างจากที่นี่ประมาณสัก 8 กิโลเรียกว่าลุ้นกันสุดๆไปเลยนะครับทีนี้ข้อจำกัดของตัวรถเองเนี่ยเวลาแบตเตอรี่เหลือน้อยๆเนี่ยตอนแรกมันจำกัดที่ 80 ทีนี้พอมันเหลือสักประมาณ 25 เนี่ยความเร็วมันถูกจำกัดอยู่ที่วิ่งได้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อให้มันวิ่งได้ระยะไกลได้ตามที่มันประเมินไว้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหยียบได้สูงสุดเนี่ยประมาณแค่ 60 กิโลเมตรเหยียบเกินกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะไปถึง Great Wall เพื่อชาร์จไฟได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เหลือ 7 โลกับระยะทางอีก 21 โลที่เราวิ่งได้ครับช่วยกันลุ้นต่อไปครับ ตอนนี้ระยะทางไม่ขึ้นแล้วครับระยะทางวิ่งคงเหลือกับระยะทางจริงที่จะต้องวิ่งอีก 4.5 กิโลเมตรครับช่วยลุ้นกันไปครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดชาร์จแล้วนะครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่าพอมันเหลืออีกสักประมาณ 19 กิโลเนี่ยแทนที่มันจะเหลือ 19 เนี่ยมันจะขึ้นขีดๆไปเลยกับระยะทางอีกสักประมาณ 5-6 กิโลเมตรแล้วที่เราจะถึงที่ Great Wall Motor ตรงแห่งนี้นะครับที่สุราษฎร์ธานีเรียกว่าทำเอาลุ้นเราลุ้นกันสุดๆไปเลยนะครับและในที่สุดเราก็มาถึงที่ตู้ของ Great Wall Motor และ ข่าวดีก็คือมันสามารถใช้งานได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการชาร์จที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับเพื่อนเราซึ่งเพื่อนเรามารออยู่แล้วนะครับก็ ต่อชีวิตได้แล้วครับเรียกว่ารอดเลยลุ้นสุดๆไปเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน โอเคหลังจากที่เราเอารถไปชาร์จนะครับแล้วเพื่อนเราก็มารับอดุลรัตน์เนี่ยต้องขอบคุณอดุลรัตน์ด้วยที่มาชวนเรามาทานข้าวอันนี้ร้านอะไรนะ
ร้านจับหอย
ร้านจับหอยนะครับจับหอยนะครับ
สุราษฎร์ธานี
นี่อาหารเรามีอะไรบ้างมีข้าวผัดนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มีต้มยำน้ำข้นมีหอยอะไรวะ
หอยนางรม
หอยนางรมนี่ไซส์กลางด้วย
ไซส์กลาง ไซส์กลางใหญ่ก็กินไม่ไหว
มีหอยแครง
แข็งเผา
ผัดใบเหลียงผัดไข่
ไปเลี้ยงผัดไทย ทอดมัน
ทอดมันกุ้งแล้วก็
มีกรรเชียง
กรรเชียงปู อันนี้ทั้งหมดกินกันสัก10 คนได้ใช่ไหม3 คนครับวันนี้เรามา3 คนโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนร้านนี้อร่อยแน่นอนการันตี by เพื่อนผมครับ เจอกันครับ หลังจากเราไปรับประทานอาหารเย็นมาแล้วนะครับ ตอนนี้รถของเราก็กลับมาชาร์จเต็ม 100% อีกครั้ง ระยะทางกลับมาที่ 501 กิโลเมตรอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ใช้เวลาชาร์จไปประมาณสัก 2 ชั่วโมงพอดีเลยนะครับ ค่าชาร์จก็อยู่ประมาณสัก 435 บาทได้นะครับ แต่ว่าในรอบนี้เราไม่เสีย เพราะว่าเรายังมี voucher ของ GWM อยู่ เพราะฉะนั้นถือว่าเรายังไม่เสียในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวจุดหมายปลายทางถัดไปของเราเราจะไปที่ ภูเก็ตแล้วแหละ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางอีกสักเท่าไหร่นะ 241 กิโลนะครับ ก็เดินทางสักประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงประมาณนี้ ถึงเมื่อไหร่ก็ว่ากัน เราอาจจะยังไม่ชาร์จหรอกนะครับ ชาร์จเต็มเนี่ยเราน่าจะไปได้ถึงปลายทางไปถึงโรงแรมแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปชาร์จอีกทีที่ Great Wall ภูเก็ตครับ ตอนนี้ขอตัวเดินทางก่อนครับ ระยะทางยังอีกยาวไกลครับ ไปครับ และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ กับจังหวัดภูเก็ต เราใช้ระยะเวลาเดินทางมาเนี่ย ตอนนี้ก็จริงๆ เราออกเดินทางตั้งแต่ประมาณ 7:15 ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 2โหเราเรียกว่าเราเดินทางข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ ระยะทางที่เราเดินทางมาจากนนทบุรีเนี่ยก็ระยะทางประมาณ 894 กิโลเมตร ในการขับขี่เลยอ่ะนับเฉพาะขับขี่นะครับ เราใช้ระยะเวลาการขับขี่ประมาณสัก 13 ชั่วโมงนะครับ ไม่รวมแวะพัก เราแวะพักชาร์จ 2 จุด นั่นคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เต็มมาเลยนะครับ ก็รับประทานอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นอีกเราก็มา แวะชาร์จที่ศูนย์เกตวอลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ประมาณ 2 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เราแวะรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นจากนนทบุรีจนถึงภูเก็ต เราแวะชาร์จทั้งหมด 2 รอบด้วยกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราพอเราชาร์จเต็มมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีถูกไหมครับ เราชาร์จเต็มมา 501 กิโลเมตร เราวิ่งไปประมาณสัก จากสุราษฎร์มาถึงภูเก็ตที่พักเนี่ยประมาณ 229 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางยังคงเหลืออีกประมาณสัก 259 กิโลเมตรที่วิ่งได้ ถ้าคำนวณรวมๆเนี่ยก็จะได้สักประมาณ 488 กิโลเมตรนะครับหายไปเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับโอ้โหถือว่าประหยัดมากๆครับแต่ต้องบอกว่าพอขับกลางคืนเนี่ยเราค่อนข้างทำความเร็วได้ช้าจะอยู่สักประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 27 องศานะครับตอนอยู่ที่ออกมาจากสุราษฎร์สักพักเนี่ยอุณหภูมิประมาณสัก 25 องศาถือว่าเย็นสบายมากๆเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วด้วยนะครับ เอาเป็นว่าแสดงว่าจริงๆแล้วขับช้าเนี่ยไม่ได้ถ้าไม่ได้ขับเร็วนะครับสามารถ ขับความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรได้แล้วก็อากาศเย็นเนี่ยจะถือว่าทำให้ประหยัดแบตเตอรี่มากๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นสรุปภาพรวมทริปการเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีมาถึงจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับจริงๆเราเสียค่าชาร์จไปแค่ 300 กว่าบาทเท่านั้นเองเพราะว่าที่สุราษฎร์เนี่ยเราไม่เสียค่าชาร์จเราใช้ voucher ของทาง Great Wall Motor นะครับก็ยังไงคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ลาก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ